วิทยาศาสตร์และอวกาศยังคงเต็มไปด้วยเรื่องราวลึกลับ ที่รอให้มนุษย์อย่างเราได้ค้นพบ ไม่ว่าจะเป็นข้อเท็จจริงที่ได้รับการยืนยัน หรือทฤษฎีที่ยังอยู่ในขอบเขตความเป็นไปได้ วันนี้ช่อง World of Science ได้คัดสรรข้อมูลที่น่าสนใจมาฝากกันอีกเช่นเคย ก่อนจะเริ่มเรื่อง อย่าลืมกด subscribe กดไลค์และแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน และเรื่องที่เราจะพาไปสำรวจกันในวันนี้ก็คือ
เส้นใยจักรวาล มหาสมุทรแห่งดวงดาว ในความเวิ้งว้างที่ไร้ขอบเขตของจักรวาล มนุษย์ได้ค้นพบโครงสร้างอันยิ่งใหญ่ที่เรียกว่า เส้นใยจักรวาล มันคือเครือข่ายของกาแล็กซี่ และสสารมืด ที่โยงใยกันเหมือนใยแมงมุมขนาดจักรวาล เส้นใยเหล่านี้ทอดยาวหลายพันล้านปีแสง ครอบคลุมจักรวาลทั้งหมด เป็นทั้งเส้นทางการก่อตัวของดาราจักร และร่องรอยวิวัฒนาการของเอกภพ เรื่องราวของเส้นใยจักรวาล คือการเดินทางสู่ความเข้าใจลึกซึ้งถึงโครงสร้างสูงสุดของทุกสรรพสิ่ง เส้นใยจักรวาลเริ่มก่อตัวหลังจากบิ๊กแบงเพียงไม่กี่ร้อยล้านปี พลังงานและสสารที่กระจายตัวไม่สม่ำเสมอ กลายเป็นจุดกำเนิดของโครงสร้างใหญ่ แรงโน้มถ่วงทำให้สสารไหลรวมตัวตามเส้นทางที่หนาแน่นกว่า และก่อตัวเป็นเส้นใยอันยิ่งใหญ่ที่ทอดผ่านเอกภพ แกนหลักของเส้นใยจักรวาลประกอบด้วยสสารมืดที่เรามองไม่เห็น สสารมืดทำหน้าที่เป็นโครงร่างที่ดึงดูดสสารปกติให้ก่อตัวตาม ทำให้ดาราจักรและกระจุกดาราจักรถูกจัดเรียงไปตามเส้นเหล่านี้ กลายเป็นเครือข่ายมหึมาที่โยงใยทั่วจักรวาล นักวิทยาศาสตร์สามารถจำลองเส้นใยจักรวาลได้ด้วยคอมพิวเตอร์สมรรถนะสูง การจำลองเผยให้เห็นลวดลายที่คล้ายใยแมงมุมขึงทั่วอวกาศ เส้นใยหนาแน่นเชื่อมต่อกันด้วยจุดศูนย์กลางที่เป็นกระจุกดาราจักรยักษ์ และมีพื้นที่ว่างขนาดมหึมาที่แทบไม่มีสสารเลย การสำรวจท้องฟ้าด้วยกล้องโทรทัศน์ขนาดใหญ่ ช่วยให้เรามองเห็นเส้นใยจักรวาลจริง การวัดตำแหน่งของดาราจักรนับล้านดวง เผยให้เห็นการจัดเรียงเป็นเส้นและผนัง ดาราจักรมิได้กระจายอย่างสุ่ม แต่ถูกกำหนดโดยโครงสร้างระดับจักรวาล เส้นใยจักรวาลจึงเป็นแผนที่โครงร่างของเอกภพทั้งหมด พื้นที่ว่างระหว่างเส้นใยจักรวาลมีชื่อว่าวอย วอยคือบริเวณที่แทบไม่มีดาราจักรหรือสสารใดเลย เป็นช่องว่างมหึมาที่ครอบครองส่วนใหญ่ของเอกภพ เส้นใยจักรวาลจึงเป็นเหมือนกำแพงล้อมรอบความว่างเปล่านี้ เส้นใยจักรวาลไม่ได้หยุดนิ่ง หากแต่ยังคงวิวัฒนาการต่อเนื่อง แรงโน้มถ่วงทำให้เส้นใยหนาแน่นขึ้นเมื่อกาลเวลาผ่านไป ดาราจักรถูกดึงเข้ามาใกล้กันมากขึ้น และวอยก็ค่อยๆ ขยายตัวใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ศูนย์กลางของเส้นใยมักมีกระจุกดาราจักรยักษ์ ภายในมีดาราจักรมากกว่า 10,000 ดวง ถูกแรงโน้มถ่วงยึดไว้ พลังงานจากการชนกันของดาราจักรสร้างคลื่นกระแทกในก๊าซฮ้อน เป็นจุดที่แสดงพลังอำนาจของแรงโน้มถ่วงอย่างมหาศาล เส้นใยจักรวาลยังเป็นเส้นทางที่ก๊าซไหลเข้าสู่ดาราจักร ก๊าซเหล่านี้เป็นวัตถุดิบในการก่อกำเนิดดาวดวงใหม่ ทำให้ดาราจักรมีชีวิตต่อเนื่องและไม่หยุดนิ่ง หากปราศจากเส้นใย ดาราจักรจะขาดพลังงานในการดำรงอยู่ นักวิทยาศาสตร์เปรียบเส้นใยจักรวาลเหมือนเส้นเลือดของเอกภพ มันลำเลียงสสารและพลังงานไปยังดาราจักร เชื่อมโยงทุกสิ่งเข้าด้วยกันอย่างซับซ้อน และทำให้เอกภพเป็นโครงสร้างที่มีความเป็นระบบ ดาราจักรทางช้างเผือกที่เราอาศัยอยู่ ก็เป็นส่วนหนึ่งของเส้นใยจักรวาล มันตั้งอยู่ในแขนขนาดใหญ่ที่ทอดผ่านโครงข่าย รอบข้างเต็มไปด้วยกระจุกดาราจักรและเส้นเชื่อมโยงย่อย ทำให้เราเองก็เป็นส่วนหนึ่งของใยจักรวาลนี้เช่นกัน การค้นพบเส้นใยจักรวาลเป็นก้าวสำคัญของดาราศาสตร์ยุคใหม่ มันช่วยไขความลับว่า ดาราจักรเกิดขึ้นและกระจายตัวได้อย่างไร ยังเป็นกุญแจสู่ความเข้าใจธรรมชาติของสสารมืด และการขยายตัวของเอกภพในระยะยาว เส้นใยจักรวาลทำให้เราเข้าใจว่า เอกภพมีลำดับขั้นของโครงสร้าง ตั้งแต่ดาวดวงเล็ก ดาราจักร จนถึงกระจุกมหึมา ทุกสิ่งถูกเชื่อมโยงเข้าหากันด้วยโครงข่ายที่ยิ่งใหญ่ เป็นความเป็นหนึ่งเดียวของจักรวาลทั้งมวล แสงจากดาราจักรที่ผ่านเส้นใยจักรวาลยังเผยความลับอีกมาก นักวิทยาศาสตร์ใช้วิธีสังเกตการกระเจิงของแสง เพื่อตรวจจับก๊าซที่มองไม่เห็นที่เกาะอยู่ตามเส้นใย ข้อมูลเหล่านี้ช่วยยืนยันการดำรงอยู่ของเส้นใยจักรวาลได้ชัดเจนยิ่งขึ้น การศึกษาเส้นใยจักรวาลยังสัมพันธ์กับพลังงานมืด พลังงานมืดเป็นตัวเร่งให้เอกภพขยายตัวอย่างรวดเร็ว ทำให้เส้นใยบางส่วนถูกยืดออก เป็นหลักฐานสำคัญที่อธิบายการเปลี่ยนแปลงของเอกภพ บางทฤษฎีเสนอว่า เส้นใยจักรวาลอาจเป็นเหมือนเส้นทางของกาลเวลา เพราะโครงสร้างเหล่านี้ส่งผลต่อการเคลื่อนที่ของสสาร และอาจเป็นเบาะแสในการเข้าใจธรรมชาติของแรงโน้มถ่วงเชิงลึก รวมถึงความเป็นไปได้ของกฎฟิสิกส์ที่ยังไม่ถูกค้นพบ การสำรวจเส้นใยจักรวาลต้องใช้กล้องโทรทัศน์พลังสูงระดับโลก ทั้งกล้องภาคพื้นดินและกล้องอวกาศ ทำงานร่วมกันเพื่อเก็บข้อมูลจากดาราจักรนับร้อยล้านดวง และสร้างแผนที่สามมิติของเอกภพ แผนที่จักรวาลเหล่านี้เผยให้เห็นลวดลายที่ตระการตา เส้นใยทอดยาวไปสุดขอบของการสังเกต ดาราจักรเชื่อมต่อกันราวกับเครือข่ายประสาทในสมอง ชวนให้เราตระหนักว่าเอกภพก็เป็นสิ่งมีชีวิตในมิติของมันเอง เส้นใยจักรวาลยังเป็นปริศนาทางคณิตศาสตร์และฟิสิกส์ นักวิทยาศาสตร์พยายามสร้างสมการเพื่ออธิบาย pattern เหล่านี้ มันเกี่ยวพันกับทฤษฎีแรงโน้มถ่วง และพลวัตของสสารมืด เป็นโจทย์ที่ยังรอการไขคำตอบในอนาคต การเปรียบเทียบเส้นใยจักรวาลกับเซลล์สมองมนุษย์ ก่อให้เกิดความน่าสนใจ ทั้งสองมีลักษณะโครงข่ายที่คล้ายคลึงกัน เหมือนกับว่าเอกภพและสมอง ต่างก็มีภาษาแห่งโครงสร้างร่วมกัน ราวกับสะท้อนความลับบางอย่างที่เชื่อมโยงชีวิตกับจักรวาล การจำลองด้วยคอมพิวเตอร์แสดงให้เห็นวิวัฒนาการของเส้นใยจักรวาลอย่างต่อเนื่อง จากจุดเริ่มต้นเล็กๆ สู่เครือข่ายยิ่งใหญ่ที่ซับซ้อน การจำลองเหล่านี้ช่วยให้นักวิทยาศาสตร์ คาดการณ์อนาคตของเอกภพ และทำความเข้าใจเส้นทางที่จักรวาลกำลังจะก้าวไป เส้นใยจักรวาลยังเป็นกุญแจสำคัญต่อการเข้าใจต้นกำเนิดของดาราจักร เพราะเป็นเส้นทางหลักที่ก๊าซหล่อเลี้ยงไหลเข้าสู่กาแล็กซี จึงเป็นตัวกำหนดการเกิดดาว และวิวัฒน์ของระบบดาวฤกษ์ ทุกดวงดาวที่ส่องแสงล้วนได้รับผลจากใยจักรวาลทั้งสิ้น นอกจากนี้เส้นใยจักรวาลยังเป็นประตูสู่ความเข้าใจจักรวาลขนาน บางทฤษฎีเสนอว่ามันอาจเป็นช่องทางเชื่อมมิติอื่น หากทฤษฎีเหล่านี้ถูกยืนยัน มันจะเปลี่ยนมุมมองของเราต่อเอกภพทั้งหมด และเปิดคำถามใหม่เกี่ยวกับธรรมชาติของความจริง ในปัจจุบันนักดาราศาสตร์ยังคงสำรวจเส้นใยจักรวาลอย่างไม่หยุดนิ่ง ด้วยเทคโนโลยีที่ก้าวหน้าขึ้นเรื่อยๆ ทุกข้อมูลใหม่คือชิ้นส่วนจิ๊กซอว์ของความเข้าใจ ที่อาจนำไปสู่การเปิดเผยความลับสูงสุดของเอกภพ เส้นใยจักรวาลยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับศิลปะและปรัชญา ภาพจำลองโครงข่ายมหึมา กลายเป็นแรงกระตุ้นจินตนาการของมนุษย์ ชวนให้เราตั้งคำถามถึงความหมายของการมีอยู่ และบทบาทของเราในจักรวาลอันกว้างใหญ่ ท้ายที่สุด เส้นใยจักรวาลคือการยืนยันว่า เอกภพไม่ใช่ความว่างเปล่า แต่คือโครงสร้างที่มีรูปแบบและความงดงาม เป็นเครือข่ายที่ก่อร่างทุกสิ่งที่เราเห็นบนท้องฟ้า และเป็นเส้นทางที่พลังงานของจักรวาลหล่อเลี้ยงไม่สิ้นสุด เส้นใยจักรวาลเผยให้เราเห็นความยิ่งใหญ่เกินจินตนาการของเอกภพ มันทำให้เราตระหนักว่าโลกและชีวิต เป็นเพียงเสี้ยวเล็กในโครงข่ายอันมหึมา ทุกดวงดาว ทุกกาแล็กซี่ ล้วนเป็นส่วนหนึ่งของใยที่ผูกพันกันอย่างลึกซึ้ง เรื่องราวของมันคือบทเรียนแห่งความเชื่อมโยงและความถ่อมตน และคือเครื่องเตือนใจว่า มนุษย์ยังคงเป็นนักเดินทางที่เพิ่งเริ่มต้นในมหาสมุทรแห่งจักรวาล
ถ้าคุณชอบเรื่องราวแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์และแชร์ เพื่อให้คนอื่นได้มาร่วมเปิดมุมมองใหม่ๆ ไปด้วยกัน ส่วนใครที่ยังไม่ได้กด subscribe ก็ฝากกดไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดเรื่องราววิทยาศาสตร์และอวกาศน่าสนใจแบบนี้ ถ้าคุณมีความคิดเห็น หรือเคยคิดเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้มาก่อน คอมเมนต์มาแชร์กันได้เลย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับเรื่องราวของวิทยาศาสตร์และอวกาศที่คุณอาจไม่เคยรู้